โอ้ อันนี้น่าสนใจนะ มีคนบอกว่าพาร์เกอร์ใช้พลังแมงมุมตัวผู้สะกดจิตตัวเมียได้ด้วย
โธ่ไม่เอานะ
<laughs> เคจ้าเจ้าแมงมุม
ขออยู่บนนี้ทั้งวันเลยได้ไหม ข้างล่างมันวุ่นวายชะมัด
แท้ที่จริงแล้วสไปเดอร์แมนก็คือเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าปีเตอร์พาร์เกอร์
ฟังนะ ผมไม่ได้ฆ่ามิสเตอริโอ โดรนมันทำ
แต่โดรนนั่นเป็นของเธอ
ใจหนึ่งของเธอรู้สึกโล่งไหม
หมายถึงอะไร
ตอนนี้ทุกคนรู้ความจริงไม่ต้องปิดบังหรือโกหกใครแล้ว
ขอบอกนะว่าฉันไม่อยากโกหกเธอ แต่จะบอกคนอื่นยังไงว่าฉันเป็นสไปเดอร์แมน ตอนนี้ทุกคนรู้กันหมดแล้ว ฉันไม่ได้ห่วงตัวเอง แต่มันกำลังทำร้ายคนอื่น ฉันคิดอยู่ว่าจะแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้ยังไง
มีเหตุอันใดถึงมาเยี่ยมกันปีเตอร์
ผมขอโทษด้วยที่มารบกวนคุณ
เราปกป้องคนครึ่งจักรวาลด้วยกันเกินกว่าจะเรียกแบบสุภาพแล้ว
ได้เลย สตีเฟน
ไม่ชินหูแต่ได้อยู่
มิสเตอริโอเขาเปิดโปงตัวตนของผม ชีวิตผมเลยพังพินาศ คุณพอจะช่วยเสกให้มันไม่เคยเกิดขึ้นได้ไหม
สเตรนจ์อย่าคิดร่ายเวทนั้นเชียว มันอันตรายเกินไป
ได้ ไม่ใช้ ผู้คนบนโลกทั้งหลายจะลืมว่าปีเตอร์พาร์เกอร์คือสไปเดอร์แมน
เดี๋ยวทุกคนเหรอ เหลือไว้สักหน่อยไม่ได้เหรอ
เวทมนต์เลือกคนไม่ได้
แสดงว่า เอ็ม เจ จะลืมทุกเรื่องของเรางั้นเหรอ
อย่ายุ่มย่ามกับเวทมนต์
ใช่ แล้วก็เนทเขาเป็นเพื่อนของผมป้าเมย์ก็ควรรู้ความจริง
หยุดต่อรองเดี๋ยวนี้ย่า
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เราเปลี่ยนเสถียรภาพของกาลอวกาศ พหุจักรวาลเป็นสิ่งที่เราอย่างรู้น้อยนิดจนน่าเกรงขาม ปัญหาคือนายพยายามใช้ชีวิตสองแบบ ยิ่งนานเท่าไหร่ยิ่งอันตรายมากขึ้น จงระวังในสิ่งที่ปรารถนาพาร์เกอร์
ว่าไงปีเตอร์ Spider-Man No Way Home เร็วๆนี้ในโรงภาพยนตร์